ช่วยหน้าบ่ทันได้แล้วเนาะอ่า ครับ ปั๊บละเอาว่าอ่าสบายดีอ่าเจ้ามีเงินเนาะอ่าเจ้ามีวงเงินในบัญชีห้า 500 ล้านว่าซั่นป๊าดโธ่ <laughs> ถึงรางวัลหยังเนาะพ่อตามาเตือนไฟพี่น้องเนาะมาเตือนไฟ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่า FC หรือว่าหมู่เพื่อนเนาะอ่าอยู่ทาง YouTube Facebook พี่น้องเนาะหรือว่าติดตามทางบ่าวต้าอ่าที่เบิ่งที่ชมอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นเบอร์โทร เก้าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่งเนาะถ้าว่าบ่มั่นใจหรือว่าถ้ามีเงินในบัญชีนี่นี่อย่าสิไปหับเด้อพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้าคือเก่าพี่น้องเนาะยังอยู่เฮือนอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ออกไปเวียกข้างนอก นี่กะ มีเรื่องสิมาเว้าเนาะมีเรื่องสิมาเว้ามาพออีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังก่อนได้พี่น้องเนาะเบอร์โทรได้บัด <laughs> อ่า ไม่ไหม้มันมานี่ได้พี่น้องเนาะโอ้แต่ว่าตกบุกตกใจเบิดพี่น้องเลย <laughs> ช่วยหน้าว่าท่านได้แล้วเนาะอ่า ครับ ปั๊บละเอาว่าอ่าสบายดีอ่าเจ้ามี เงินเนาะอ่าเจ้ามีวงเงินในบัญชีห้า ห้าร้อยล้านว่าซั่นป๊าดโธ่ <laughs> ถึงรางวัลหยังเนาะพ่อตาว่า นี่พี่น้องเนาะเบอร์เพิ่นโทรมา เห็นอยู่บ่เนาะนี่นี่เบอร์ตัวนี้ อ่า เก้าหนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นโทรมาหาบ่าวต้า บ่าวต้าได้กำลังที่ได้ถามเพิ่นสองความพี่น้องเนาะกำลังสีอ่าบันทึกอ่าเสียงเพิ่นไว้เพิ่นว่างก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าเนาะ ก็เดี๋ยวว่าแบบ ได้อ่าโชคจากกันอิหยัง เอ็มร้อยห้าสิบบ่เนาะหรือว่าน้ำดื่มกาหัวเสือนะผาแดงบ่หรือว่า อ่ากาแฟบ่เนาะ แล้วก็ อ่าหยัง เอ็มร้อยตัวเป็ดป่องนะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็เคย เคยแบบเคยเสี่ยงโชคอะนะพี่น้องเนาะแบบว่าเวลา อ่าน้ำหัวเสือ ผาแดงคุมื้อเนาะกำลังมาแฮง ได้รถวิโก้ได้รถใหญ่ได้เงินได้หยังแน่พี่น้องเนาะเวลาเราซื้อกินน้ำดื่มปุ๊บเราก็ อ่า ส่งรหัสอ่าใต้ผานะพี่น้องเนาะอ่าเข้าไปแต่พอฮอดเดือนฮอดหยังมันแล้วเพิ่นก็สิไล่สดว่าซั่นเนาะอ่าว่าผู้ใดเป็นผู้โชคดีนู่นนี่นั่นแล้วก็เพิ่นสิโทรมาตามเบอร์นั้นๆพี่น้องเนาะ บ้าอ่าเพิ่นโทรมามื้อเช้านี่จุดสั่นพี่น้องเนาะทูแขวถอดถอดถอดอยู่บัด อ่าครับโลว่าสบายดีอ้ายว่าซั่นอ่าอ้ายมี อ่า วงเงินในบัญชีเนาะห้าร้อยกว่าล้านแม่นบ่ว่าซั่นโยเนาะ สร้างว่าแท้ว่าได้เงินไม่ใช้หลายแท้บ่ตาว่าเนาะกำลังสิตอบเพิ่นว่า เงินนี่มาได้ใช้เนาะว่า เพิ่นก็วางไปพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะ บ่ตาก็เลยว่ามันแม่นเบอร์ผู้ใดดีหรือว่า นักอ่า มิจฉาชีพเขาเจ้าบ่เนาะ นักต้มตุ๋นนะนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสฮือฮากันอยู่ว่าถ้ารับสายแล้ว ถ้ารับสายแล้วเงินสิออกจากบัญชีเนาะเมื่อวานนี่เพิ่นก็โทรมาตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเมื่อวาน เมื่อวานนี่เพิ่นก็โทรมาตอนเที่ยงนะบ่ต้าบ่ได้รับบ่ต้าออกไปนา มื้อเช้านี่ใส่ อย่างว่าป๊าตกเนาะ ห้าร้อยล้านพี่น้องเนาะใจเต้นตึบตึบตึบคิดว่าถูกรางวัลไปสั่ง แล้ววางไปจ้อยแบบ บ่ต้าโทรกลับก็ อ่าติดแต่บ่รับพี่น้องเนาะ แต่โชคดีเงินในบัญชี บ่มีพี่น้องเนาะอ่ามี ห้าสิบพันกีบไปอ่าเพิ่นหักค่าธรรมเนียมพี่น้องเนาะอ่า <laughs> จักยังเท่าใดละบาทนี่เพิ่นก็หักค่าธรรมเนียมเพิ่นไปแต่ละเดือน นี่แหละบ่าวต้าก็เลย เข้าไปเบิ่ง อ่า จังใดหลายๆคนเอาลงในเฟซอย่างนะว่าเห็นเบอร์แปลก เห็นเบอร์แปลกโทรมาบ่ต้องรับว่าซั่น ถ้ารับเขาเจ้าสิดูดเงินในบัญชีไปเนาะ อ๋อบ่าวต้าว่า คือสร้างว่าแท้นะ ไอ้เนี่ยแต่เงินในบัญชีบ่มีพี่น้องเนาะแต่เงินในบัญชีมีนะเว้ย อ่าพอแฮง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายความมาคืออันเห็นในเฟซในหยังใดพี่น้องเนาะมีแต่ว่า ฮัลโหลซั่นเนาะวงเงินในบัญชีเจ้า อ่ามีอยู่ห้าร้อยอ่ากว่าล้านแม่นบ่ซั่นเนาะป๊าดโธ่ว่า บ่ตากำลังถามเพิ่นว่าเงินถูกรางวัลบ่ซั่นสิว่างพี่น้องเอ้ย อ่าก็เท่านั้นแหละเนาะ อ่าฟังเบิ่งเพิ่นโทรมาอีกบ่หรือว่าจังใด บัดมื้ออ่ะขึ้นไป บ้านในสวนก็โทรมาสองสายพุ่นได้ตั้งแต่เนาะอ่าเข้าทั้งสองเครื่องเลยพี่น้องนั่นน่ะ แต่เบอร์เก่าเนี่ยบ่าวต้ารับบ่ปากมื้อน่ะ มื้อเช้านี้รับพอจะเจืออยู่พี่น้องเนาะแต่วางไปก่อน อ่ามื้อนี้ก็แจ้งพี่แจ้งน้องก่อนเนาะทางบ่าวต้าเองก็ยังบ่ได้ออกไปเวียกข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ ยังอ่ายังยังบ่สะดวกออกไปปานใดเนาะช่วงนี้พี่น้องเอ้ยอ่า มื้อนี้ก็ทางแม่น้องมินนี่เพิ่นจังใดคือว่ากะเกียม อ่าเข้าคลอง เพราะว่าน้ำบ้านบ่าวต้านั่นมันมีตลาดนัด สิมาลงพี่น้องเนาะแม่น้องมินนี่ก็เลย อยากลองขายเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอยากลองขายเบิ่ง ขายกะ ขายนี่แหละอ่า อยู่ได้กินหมักไม้หมักตอกน้ำบ้านเฮานี่แหละว่าสิไปเอาหมักลำไยลำหยังมาขายลองเบิ่งเนาะ อ่า ว่าอยากลองว่าซั่น เฮ็ดโลดบ่าวต้าว่าแนวใดสิได้เงินเฮ็ดโลดเนาะบ่ได้ไปจี้ไปไปปุ้นไปแล้วก็พอว่าซั่นอันนี้มันดุมันอยากเฮ็ดดอกว่าซั่น อ่า เพราะว่า ตลาดนัดบ้านบ่าวจิตนี่มันสิมีอยู่มื้อนี้เนาะมื้อนี้วันคานพี่น้อง คานกับพฤหัสบ่ตลาดบ้านบ่าวจิตบ้านบ่าวต้านี่แม่นวันเสาร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยว่า จังซั่นจำสิขายอีหลีก็ขายทั้งบ้านบ่าวจิตนำขายทั้งบ้านเจ้าของนำว่าซั่นมันจัง อ่าจังใดเนาะได้ขายหลายแน่ ได้บ่ได้ก็บ่จักแหละ แต่ช่วงนั้นแม่น้องมินนี่เพิ่นท้องนั่นนั่นก็บ่าวต้าก็คือพาเพิ่นไปลงตามตลาดนัดอยู่นั่นก็ แต่ว่าตอนนั้นบัด คือว่าอะไรพี่น้องเนาะขาย ลูกชิ้น ขนมสินะขาย อ่า แต่แต่มันมันมันก็ บ่ได้ขายปานใดพี่น้องเนาะช่วงนั้นจนบ่ต้าจนซื้อลูกชิ้นมาก็ จนบ่ฮู้ว่าได้กำไรบ่ได้หยังบ่นะแต่ว่าพาเมียไปซื้อช่วงนั้นเพราะว่าเมียท้องเด้ เมียท้องเลยเพิ่นปวดอยากเฮ็ดอยากหยังเนี่ยนะพาเมียไปซื้อก็บ่ได้ซีเรียสปานใดช่วงนั้นเนาะเพราะว่า ซื้อลูกชิ้นมาด้ามถุงด้ามใดให้เพิ่นยามพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดข้าวต้มขนม เพิ่นไปขายนำซี้นะ อ่ะว่าบัดนี้ ลองเบิ่งบัดนี้เนาะเพิ่นจะขายอ่านี่ดอก พาไปดอกว่า ก็เลยเกี่ยมอยู่หั่น อ่าแล้วก็อ่ะประเด็นต่อมาพี่น้องเนาะก็ อ่าเรื่องสาวจอยพี่น้องเนาะแม่นอยู่ดอกว่ามันมันจบแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่า FC เพิ่นบัด ยังยังเว้าบ่ต้าอยู่นะพี่น้องเนาะยัน ยันบ่ต้าเข้าไปว่าซั่นเนาะเพราะว่า มื้อเช้านี้เพิ่นก็ว่าเอออ่าเบิ่งช่องสาวมุกดาแน่ว่าซั่นเนาะอ่าเบิ่ง ทั้งช่องสาวมุกดาเบิ่งทั้งช่องเบาเตียงเบิ่งช่องสาวนวลว่าซั่น อ่า ยังบ่เห็นแต่ช่องบ่าวต้าว่าซั่น อ่าแต่ว่า บ่าวต้าสิเข้าไปอีกอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ ว่านี่แล้วว่าซั่นเนาะอ่าบ่าวต้าก็ยังเว้าบ่ได้ว่าเพราะว่าช่วงนี้นั่นยังยังบ่ได้วางออกไปว่านะ ถ้าวางไปบางทีจะไปแวะไป ยังอยู่ประจักษ์ว่าซั่น ผู้ดีเพิ่นก็ อ่าสั่งห้ามพี่น้องเนาะอ่าสั่งห้าม อ่าบ่ให้ไปได้ว่าซั่นอ่า แต่ว่าไปสิบ่เบิ่งเนาะสิเลิกติดตามโอ้ยว่าสร้างว่าแท้ว่าซั่น <laughs> อ่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องสาวจอยลาวช่วงสาวจอยหรือว่าสาวแตวคนเดียวกันแหละ ผู้ใดก็คือว่า โทรมาบ่อยากให้ไปพี่น้องเนาะ แม่ แม่ผู้ที่ว่าเพิ่นเคย อันนี้ก็ ผู้เพิ่นเคยย่องสาวแตวอ่าดีนู่นนี่นั่นเพิ่นก็ เห็นคำเว้าคำจาของสาวแตวว่าซั่นเนาะสาวแตวสาวจอย เถียงกับบ่เตียงมื้อนั้นว่าซั่นนะก็บ่แม่นว่าอันนี้ดอกแต่ว่าแบบเวลา อ่าไอ้เตียงเราบอกนี่นะไอ้เตียงเราแนะนำแต่ว่าสาวจอยก็อ่าอ้างเหตุผลนู่นนี่นั่นขึ้นมาว่าซั่นโอ้ยแม่ละเมื่อยใจนำว่าซั่น อ่าเหตุผลของเราก็ฉันเคยสัญญากันสิบ่ทิ่มกันนู่นนี่นั่นโอ้ยเนาะมันมันบ่แม่นสัญญาของคนดีนี่นะ อ่าก็สาวบุญก็เมื่อยบอกแล้วว่าซั่นว่าลูกก็ยังสิเข้าไปอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ บ่ตาก็เว้าบ่ได้พี่น้องเนาะบ่ตาก็เบิ่ง นี่แหละหมู่บ่พาเข้าไปหมู่บ่นี่ก็บ่เข้าไปคือกันแล้วพี่น้องเนาะอ่าก็เบิ่งสถานการณ์เมื่อก่อนแหละ อ่าแต่ว่าช่วงนี้น่ะบ่ตายังยังยังบ่ได้ว่างออกไปพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนี่ก็สิพา แม่น้องมินนี่เพิ่นแล่นลงไป เบิ่งหมากไม้พี่น้องเนาะลงไปเบิ่งหมากไม้ซะก่อนนะ มีแต่ว่า หากว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ว่าเพิ่นมอบหมายงานให้สินะก็จังจังออกไปอ่านี่ช่วงช่วงนี้เนาะบ่าวต้าก็ยังบ่มีงานพี่น้องเนาะยังบ่ได้มีงานแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น มอบหมายให้สินะก็เลยพาพาแม่น้องมินนี่เพิ่น อ่าอันนี้เครื่องเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ ยังบ่มี อ่าประสบการณ์แบบ ขายบันไดพี่น้องเนาะขายตอนเพิ่นถือผ้านั่นขายช่องเทื่อบ่แล้วก็ยาพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดบ่เป็นมึงเป็นกูหยังซี่นะ อ่าก็เลยว่าเอาพาพาข่อยอ่าลองเบิ่งอีกแนวว่าซั่นไปว่าเดี๋ยวสิพาไป มื้อก่อนน่ะก็พาถ้าพ่อ มาแม่นไปอันนี้รถให้ถ้าพ่อเพิ่นเนาะว่าโอ้ย จักหน่อยอีกสองสองเดือนสิมานี่แฮงกระเต็กแล้วพี่น้องเนาะข้าวก็เริ่มกลมแล้วจักหน่อยก็ว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำวิทย์ยามเกี่ยวข้าวไอ้พุ่นอีกจ้ะ เกี่ยวข้าวนี่ก็ประมาณเดือนเดือนปลายพี่น้องเนาะอ่า แต่ว่าแบบบอน แต่ว่าผู้อันหลายบอนนะแต่คือในหน้านี่ก็แต่เก่าก็อาทิตย์หนึงพี่น้องเนาะเกี่ยวนี่ เกี่ยวนี่สองมือพี่น้องเนาะ เกี่ยวสองมัดสามพี่น้องเนาะเพื่อได้ปันในยังก็ไล่เป็นทิศหนึ่งเลยซะ วันนี้พูดตัวทีบอต้าเฮ็ดอีกเสียนะ มันก็โดนเต็มโย ว่าโอ้เนาะช่วงนี้มีแต่ แนวให้ดราม่าพี่น้องเลย แล้วก็ อ่า FC ยังจำได้อยู่บ่เนาะที่บอต้าว่า เรื่องดิน เรื่องอ่าทางอ้ายเพิ่นอยากสมทบเนาะซื้อดินของแม่ห้างลูกสองอยู่ ปากซองมหาน้ำมาเด้พี่น้องเนาะ อ่าในเมื่ออ้ายเพิ่นเห็น หลายๆคนพี่น้องเนาะมันเป็นแนวนี้แหละก็เพิ่นก็ ถามบ่าวต้าคืนอยู่ได้ว่า เป็นจั่งใดว่าเนาะอ่ามันมันมัน เป็นตาอยู่บ่ว่าซั่นน่ะนะบ่าวต้าก็จังว่า อ่ะเนาะอันนี้ก็ให้คำตอบ ยังบ่ได้นะว่า มันสิเป็นจั่งใดเฮาเฮามีแต่เบิ่ง สถานการณ์ไปก่อนแล้วก็ใจเย็นๆเนาะอ่านี่คือแนะนำเพิ่นนั่นแหละใจเย็นๆเบิ่งก่อนเนาะ อ่าเพราะว่าเห็นบ่แต่ละคนสินะเห็นตอนท่วมมันอันนี้แล้วก็ซอยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ พอได้แล้วก็เป็นไปลายต่างนะบาดนี้พี่น้องเนาะ อันนี้เว้าสำเพาะเคสที่ว่า อ่ามันมันบ่คักมันบ่สมมาพาควรนั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดให้มีการดราม่า แล้วก็เคสที่ว่าอ่าดีๆก็มีหลายพี่น้องเนาะ นี่แหละจังว่าถ้าสมมุติว่า เอื้อยนางเนาะแม่ห้างบ่แม่นเอื้อยนางเอื้อยตุนเนาะเอื้อยตุนแม่ห้างลูกสองนี่ อ่าถ้าว่าเออเนาะเราเราบ่เป็นคือเคสอื่นที่นะเราเป็นคนฮู้ผู้ดีอยู่แต่ว่าในเมื่อแบบผู้ใหญ่เพิ่นเห็นช่วงนี้มี กระแสอันดราม่ากันหลายย้อนแบบ ได้เฮือนแล้วก็เป็นไปแนวใหม่ปะลูกปะผัวมีปัญหาโน่นนี่นั่น แล้วก็แสดงว่าสิเฮ็ดให้เรานี่ห่วย อ่า สิพลาดโอกาสได้พี่น้องเนาะในการอ่า อ่าเราเราก็สิได้รับการช่วยเหลือนี่อาจจะ อาจจะช้าบ่ตาว่าหรือว่าเผลอๆบัดถ้าว่าห่วยเนาะผู้ใหญ่เพิ่นอยาก ถอดใจแน่ก็โอ้ยพี่น้องเนาะเราก็สิพลาดโอกาสนะบ่ตาว่า เพราะว่า อันนี้อ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าดอกเนาะว่าจังซั่นจังซี่นะมีแต่ว่าเออเฮาก็ ฟังเบิ่งสถานการณ์ไปก่อนเนาะอ่าสิมีผู้ อ่าสมทบนำบ่หรือว่าจังใดก็ถ้าเบิ่งหลายๆคนนี่แหละเฮาก็ได้ว่าซั่น อ่าเพราะว่าคือ คือเห็นนี่แหละพี่น้องเนาะเห็นน้ำซ่องน้องพามีนั่นก็ได้ อ๋อแม่ตู้นางพี่น้องเนาะหรือว่ายายนางน่ะ เราก็เว้าแบบอุ้ยเนาะ เว้าแบบ อ่าแบบบ่ให้อ่า แบบบ่เกรงมุกบ่เกรงใจเลยนะพี่น้องเนาะเว้าแบบบ่ได้ก็บ่เอาจังซั่นจังซี่ฮู้เบิดแล้วจังซั่นไปซี่นะ บ่ตาป้าโธ่เนาะคนละคนเลยตอนนั้นกับตอนนี้ซั่น อ่านี่เนาะมี น้องอาเบยพี่น้องน้องน้องอาเบยนี่ก็ ลายหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ อ่า เคสของบ่อแสนขึ้นไปนั่นก็คือน้องน้ำผลนั่นแหละเนาะ นั่งอยู่ดีๆพี่น้องเนาะเว้าอยู่ดีๆก็พอก็เงืดแขนศอกให้เลยพี่น้องเนาะจากซับศอกพอเลยป๊านั่นแห้งคักนะเห็นในกล้องเลย แบบ แบบป๊าเนาะบ่ให้ เกียรติบ่แสนบ่ให้เกียรติคนเบิ่งเลยบ่ให้เกียรติผู้ใหญ่ FC ผู้เพิ่นช่วยเลยนี่ว่า อยากลงมือใส่พร ตอนที่เพิ่นถ่ายคลิปโลดนี่เนาะว่า เดี๋ยวนะว่า มันมันเป็นไปได้พี่น้องเนาะน้องน้ำผลนี่ก็ตอนที่แรกก็ผู้ใหญ่หรือว่า FC เพิ่นก็ย่องหลาย ว่าเป็นลูกอ่าตันโยเนาะอ่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พี่น้องเลี้ยงพ่อตาบอดนี่นะพ่อตู้โจที่เราก็บ่เห็นหงพี่น้องเนาะ ให้น้องน้ำผลและเลี้ยงซั่นจังซี่ แต่ว่า พอเราเปิดเผยบาดนี่เนาะว่าลูกมีแต่อะจาอยากฆ่าอยากแกล้งโน่นนี่นั่นดีนะ อ่าเอาว่าเก็บพริกบาด เนี่ยเพิ่นเห็นเพิ่นได้ว่าโอ้ยใจอ่อนพี่น้องเอ้ย ถามว่าเคสดีๆมันก็มีบ่มีพี่น้องเนาะมีหลายอยู่พี่น้องมีหลายอยู่แต่ว่าตัวที่เฮ็ดให้เสียตัวที่เฮ็ดให้เสียนี่ก็มีพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอน ตอนแรกนั่น มันก็บ่มีไผแนมเห็นเด้เนาะ เพราะว่าถามชาวบ้านบ่หรือว่าถามในบ้านบ่โน่นนี่นั่นเพิ่นก็ว่าเออแม่นอีหลีเนาะทุกข์ยากสิตายอีโตนจังซั่นจังซี่นะก็อ่า ทีแหละบัดพอ พอเวลาผ่านไปแล้วมันเปลี่ยนบัดนี้ทีนะ อ่า เราก็เลยว่าเอ้า เบิ่งเบิ่งไปนำกันดนๆอ่าบ่ตาก็เลยว่าเอ้าเนาะถ้าสิชื่อที่ชื่อทางก็แม่น เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะดินก็บ่แม่นดินผู้อื่นได้เอื้อยนางบ่แม่นเอื้อยเอื้อยตูนเนาะลงแล้วพี่น้องมิมักว่าเอื้อยนาง อ่าเอื้อยตูนนะ เพราะว่าดินก็ดินของในบ้านแล้วว่าแล้วก็ดินของพี่น้องเลยมันติดกันดีนะอ่า เบิ่งคักๆก่อนบ่ตาว่า อันนี้บัดอ่า นี่ก็เรื่องของสาวแต๋วบัดนี้เนาะของสาวแต๋วหรือว่าสาวจอยนี่ก็ เลิกกับเบาพรบ่ได้ยังให้ห้องท้องแตกเนาะ ไปมาว่าถือของเบาพรจักเวียนอ่าเอาเอาเบาเตียงเนาะไอ้เตียงเราพาไปวัดอีก ไปรดน้ำมนต์ อ่าไปรดน้ำมนต์ไปกินน้ำมนต์เป็นไดดีขึ้นแล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะ ว่าสิเข้าไปถามโน่นนี่นั่นอยู่ดอกว่าเออเป็นจั่งใด อ่าการเนาะถือกลุ่มถือของบ่โน่นนั่นแต่ว่าเห็น FC เพิ่นห้ามหลายบาดนี้เนาะเนาะพอตากเลยว่าเอ้า ช่วงนี้ก็คงยังบ่มีเวลาขึ้นไปปานใดแน่เด้นะ เป็นจั่งใดเนาะหรือว่าถือของบ่พอน่ะดีบ่ อ่าของก็ของทั้งตาบ่เห็นบ่หรือว่าของทั้งตาเห็นเนาะก็บ่จักแหละ นั้นบ่เตียงเราก็เหลืออดแฮงพี่น้องเป็นจั่งใดล่ะว่ามันคักบ่ล่ะมันใหญ่มันยาวบ่ล่ะวะเนาะ <laughs> โยผมเว้ามีแต่ว่า นู่นนี่นั่นเนาะเหตุผลของเราพังบ่ขึ้นปานใดว่าซั่น อ่า แล้วก็ ทางเคสผมบ่ต้าไปซื้อดินให้บัดนี้ของแม่ตู้แก้วพี่น้องเนาะ แม่ตู้แก้วนี่คืออันนี้นี่เราเราเว้าในนามสมมุติเนาะในนามสมมุติให้ฟัง คือแม่ตู้แก้วแล้วนี่เราบ่มีข้าวพี่น้องเนาะ ตู้แก้วแล้วนะเราบ่มีข้าวกิน เราบ่มีเงิน ใช้หนี้เขาเจ้าเนาะแล้วก็บ่มีเงินซื้อซื้อยามากิน คือแม่ตู้แล้วก็เป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าเนาะโรคผิวหนังเราแหละ แล้วก็ไปซักหืดซักยาเขาน้ำกุมน้ำเกลือเราอ่ะอ่าก็เป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็ข้าวน้ำจำปาก็ บ่มีผู้ป้อนผู้ยืนที่นะลูกก็มีก็ทำบ่มีแหละพี่น้องเนาะคือเห็นตะกี้แหละหลานก็พอได้ซ้ำนั่นเนาะ พอตามเราเบ้าแหละเราพอบ้าๆบอๆเสียนะ พ่อตาก็เลยว่า เฮ็ดจังไดเด้ถ้าไม่ตู้เอ้ยว่าเนาะ แต่เราน่ะอยากขายบาดนี้อันนี้คือเราคิดในใจเรานะว่าอยากขาย แต่ยังบ่ได้ว่าเจ้าขายหรือว่ายังบ่ได้เอ่ยปากว่าสิขายนะอันนี้เราคิดเราเราคิดในใจแล้วก็ไปลอง ถาม ชาวบ้านนั้นผู้ที่เรานับถืออย่างเช่นผู้บ้านบ่เนาะเอื้อยนางบ่คนที่แทบนำนั่นแหละ แบบมีหลายคนว่าเออเนาะให้ถามบ่าวต้าก่อน อ่าให้ถามบ่าวต้าหรือว่าให้ถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นซื้อให้ก่อนสินะว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด คือเอาจั่งซี้ซะอ่าคือเรื่องของไอ้ตู้แก้วนี่ อ่าเหตุผลของเรานั้น เราบ่ได้ว่าเออมีปัญหาแบบกับผู้นั้นผู้นี้ดอกพี่น้องเนาะ คือปัญหาของเรานี่เรื่องปากเรื่องท้องพี่น้องเนาะ สิเว้าก่อนพี่น้องเนาะถ้าว่าเออแต่กี้เป็นหยังเนาะบ่มีดินคือ คืออยู่ได้จังซั่นซี้นะแต่กี้น่ะมีเหือมีแฮงเราว่านะ อ่ามีเหือมีแฮงเราไปหาหน่อไม้หน่อมันหาเห็ดหาหอนไปหารับจ้างรับบายหาขอข้าวขอน้ำมันก็ไปได้แล้วว่า เดี๋ยวนี้น่ะเรา เรา ย่างสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆคือว่าช่วงหนึ่งเราก็จนโซ่แหละเลยนะ แต่เรานำไปหาขอข้าวบ่ได้ ไปหาหน่อไม้บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนมาเปลี่ยนมาแลกบ่ได้คือเก่าซี้นะ และเรานำบ่มีข้าวกินพี่น้องเนาะ ไปหาขอนำญาติพี่น้องเขตใกล้ก็อย่างเช่นเฮือนเอื้อยนางบ่เฮือนเอื้อยซังข้างเฮือนนั่นแหละก็เฮือนในหมู่บ้านเพิ่นก็ให้อยู่แล้วว่า ให้ก็เฮาสิขอคุมื้อเพิ่นก็สิให้เฮาคุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ อ่าคือเฮากินเฮาบ่กินคุมื้อซี้นะพี่น้องเนาะมื้อหนึ่งสามเทื่อกิน ข้าว อ่าอย่างเพิ่นให้เนาะเพิ่นให้เพิ่นก็ ให้เทื่อละโลสองโลก็ส่ำนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างที่ว่าหาเงินซื้อกินคือกันเนาะ อ่ามันก็เลยเนาะเฮ็ดให้เรานี่กุ้มมุกกุ้มใจพี่น้อง ถ้าว่าสิตายก็ใจบ่ขาดเราว่านะ ก็คือเห็นแต่มูลมังสังขยาหรือว่าดินทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละซื้อให้ และคิดว่าอยากขาย ขายแล้วสิมาซื้อ ที่จัก น้อยๆหนึ่งสินะพอได้ลงกระตุก อ่า บ่ได้ลงกระท่อมก็หยังนั่นแหละ หรือว่าเราสิแหกคายซะแหกคายสมมุติอ่ากระท่อมเรานี่อยู่นำหั้นเนาะแล้วก็แหกคายจืดๆไปหั้นแล้วก็จงไว้แต่บนกระท่อมเราอยู่ซี้นะและที่เหลือนี่เพิ่นสิว่าจั่งใดก็ ราคาเท่าใดก็เท่านั้นแล้วอันนี้คือความคิดเราแล้วเราสิจงไว้แต่ ดินเราน้อยๆนำค่ากระท่อมนะซี้นะ ความคิดเรานะ เท่านั้นแหละเราว่าเหตุผลบ่ต้าก็เลยว่า จั่งซั้นแหละอ่าหลานขอถามทาง ผู้เพิ่นซื้อให้ก่อนเด้อเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นก่อนว่าซั่น เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ อ่าบ่าวต้าก็ยังบ่ได้ ไปให้คำตอบเราเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าแหละช่วงนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นก็ ยุ่งแน่พี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้คอยมาลาวเรื่อยปานใดเดี๋ยวนี้เพราะว่า เข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยพู้นแหละออกพรรษาพู้นแหละเนาะเพิ่นก็ได้มาอยู่ดอกเพราะว่าแต่เก่าพระอาจารย์เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ามาแวะเรือนแวะซานเนาะทางบ่าวต้าก็ นิมนต์เพิ่นมาฉันปอกฉันเพลเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่า อ่ะมื้อนี้ก็มีแต่ว่ามา นี่แหละมาเตือนไฟพี่น้องเนาะมาเตือนไฟ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่า FC หรือว่าหมู่เพื่อนเนาะอ่าอยู่ทาง YouTube Facebook พี่น้องเนาะหรือว่าติดตามทางบ่าวต้าอ่าที่เบิ่งที่ชมอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นเบอร์โทร เก้าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่งเนาะถ้าว่าบ่มั่นใจหรือว่าถ้ามีเงินในบัญชีนี่นี่อย่าสิไปหับเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวต้าว่า เห็นหลายๆคนว่าว่าถ้าหับสายเขาเจ้าแหละเขาเจ้าสิดูดเอาเงินในบัญชี มันแม่นอีหลีบ่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ทั้งมาเตือนภัยแล้วก็มาถามเนาะผู้ที่ฮู้ว่า มันเฮ็ดกันได้อีหลีบ่เนาะแบบว่าหับสายเขาเจ้าแหละเขาเจ้าอ่าดูดเอาเงินในบัญชีซี้นะ ถ้าว่าได้หรือว่าอันนี้ก็มิ่นมาบอกบ่าวต้าในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ว่า นี่แหละ บ่าวต้าก็ได้รับอีหลีมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นว่าวงเงิน ในบัญชีบ่าวต้ามีอยู่ 500กว่าล้านว่าซั่นเนาะ 500ล้านปาโธ่บ่าวต้าว่า ถูกเลขบ่หรือว่าถูกรางวัลไปซั่งบ่เนาะเพิ่นก็วางไปก่อนนะ นี่แหละเอ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ติดตามรับชมเนาะอ่าคลิปบ่าวต้าในคลิปต่อไปว่ามื้อนี้บ่าวต้าสิเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเนาะก็ อ่าเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนี่ดอกเนาะจักหน่อยสิว่าไปไสคือบ่เห็นลงคลิปหั้นนะ จังใดก็เบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็จะพากดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอมีรายได้จาก YouTube พี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะอ่าท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย